สวัสดีจ้าแล้วนาก็สกลจ้าแล้วนากระทำอัน มันฝรั่งบดจ้ะ หรือผู้ทอผู้ทอตีดบดนั่นจ้ะ แล้วนากระเฮ็ดลวดลายด้วยส้อมนะคะเอาส้อมมาขูดแล้วค่ะทำเป็นลวดลายจ้ะ เอามาเฮ็ดเป็นลวดลายให้มันดูสวยงามแล้วก็ใส่เนยจ้ะใส่เนย ใส่เนยจ้ะแล้วค่อยสิเอาใส่อุ้งเนินที่หลังจ้ะแล้วหน้าอบไก่อยู่จ้านี่แหละจ้ะผู้ทอดติดมูสนะจ๊ะ แล้วนะก็เอาส้อมนี่จ้ะทำลวดลายมันเป็นสีสันสวยงามจ้า นี่ก็เดี๋ยวสักพักราชนาจะพามาเมืองไก่อบ Rattana นะจ้า อันนี้มันฝรั่งอบจ้ะสิเอาอบจ้ะ มันฝรั่งบดราชนาเขาเอาใส่อันอบให้มันมีสีสันจักหน่อยจ้าก็สิได้กินได้เลย นี่ก็เป็นไก่อบ Rattana จ้านี่ไก่อบ Rattana กำลังสิอบอยู่จ้านี่นะจ้ะไก่อบค่ะไก่อบนะคะ น่าทำไก่อบให้ลูกค่ะแล้วก็มันฝรั่ง มันฝรั่งบดละเอียด จะเอามาอบให้มันสีสันจ้ะ มีผู้ทอตีบดละเอียดนะจ๊ะ จ้าผู้ทอตีสมูทหรือมันฝรั่ง มันฝรั่งบดจ้ะแล้วหน้ากระเฮ็ดแล้วนี่ค่ะสีสันน่ากินว่าจ้านี่แหละจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ มากตอนนี้ก็มีไก่จ้ะนี่ไก่อบค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ นี่สีสัน แล้วก็มีขาดบ่ได้คือโซดค่ะโซดเหลืองจ้ะโซด นี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวลูกเอาไปกินกับพุนี่ พุทอดตีมูสหรือมันฝรั่งบดนี่แหละจ้ะ ก็เสร็จแล้วจ้ะกับข้าว Rattana วันนี้จ้ะ เดี๋ยวลูกๆก็สิตักกินเลยได้จ้านี่ละจ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูเอียดิดก็กินเลยได้จ้า สวัสดีจ้าแล้วนะก็สกลจ้ากับลูกสาวเอียดิดจ้ามาจ้ามาจ้า มีอันมันบดจ้ามันบดแล้วก็โซด อบไก่จ้าแล้วน่ากินซ้ำนี่จ้า ของสาวเอียดิดจ้านี่ เอฟ ซี มันหน่อย นี่จ้าเอาแม่เรียนแล้วให้มึงแม่หักให้เนาะ เวลาจะได้ยิบกินง่ายๆแม่แม่ฉีกให้ไหม เป่าด้วยนะลูกร้อนเอาไหมแม่ฉีกให้เอาไหม โอเคนั่นทำเอาเองจ้า ทิชชู่ อืมมาจ้ามาจ้า ตายาย อ่านาพาดมาเด้อ มากินข้าว มากิน อ่ามันฝรั่งบดแล้วก็อบไก่แล้วก็โซดจ้านี่ มาเด้อจ้า แม่พ่อเอื้อยพาด เอฟ ซี ทุกคนจ้ากินกับสาวยาดิดเด้อจ้า วันนี้ใส่ซอนเด้อใส่ซ้อนเด้อจ้ากับซอม เป่าน้ำจ่ามันห่อนเอาโซดราดน้ำ อืม อืม มันทอดที่บดมันกับว่า ว่าอันบดละเอียดปานใด <laughs> อืม เครื่องบดมันเสีย
อืม
มันปั่นไปแล้วมันหยุดจ้ะมันหยุดกับที่ อืม
Hi, girls. You doing good? Yep, we are. Are you ready to surprise Ken? Ready as I'll ever be. I love surprising people with awesome surprises.
น่าจะไปซื้อเครื่องใหม่
Think of the look on their faces when they find out it's a surprise birthday party.
ไปซื้อเครื่องใหม่จ้ะอันนั้นมันเสียแล้ว
I love surprising people with parties. Should I R S V P? Yes, of course. All right. Let me get my gift first. Okay. You can put it under your countertop so it's more of a surprise.
อืม
All right.
แม่จะฉีกให้ไหมมาแม่ทำให้เนาะ แม่ทำให้ดีกว่า มันจะได้เย็น
Thanks for inviting me, by the way, party. No problem.
กินเลยลูกกินเลยอืม สีให้ลูกสาวก่อนจ้ะ อืมกัดกินลูก แม่เอากระดูกออกให้ไหม อืม กัดกินเลยลูก
What's wrong? Oh, you know, it wasn't that open yet. I'm so glad. I'm sorry. I got stuck in a traffic jam.
สีสันกรอบกรอบ <laughs> กรอบกรอบ
Great.
เห็ดให้มันมีสีงามๆจ้ะ สามีรัตนาเพิ่นชอบ
Oh, of course.
กรอบกรอบ
That one was just like, I heard from him later. Hopefully he doesn't find it before we have to give it to him.
เฮ็ดให้ลูกไว้
You guys
เดี๋ยวลูกก็ไปทำกีฬามันเนี่ย ไปซ้อมกีฬา
Problem. Aw, look at you.
แบดมินตัน
So big. Aw. He looks so sad. So he's always the best. Yeah.
ลูกว่าใส่มือลูกเลย
Girls, I'll see you then. How you doing? I'm doing great, thank you. Of course. So where should I hide my present for Ken finds?
แม่กินซ้ำเนี่ยแม่ไม่กินหลาย
Hide it under one of the chairs. All right, you got it.
ลดความอ้วนนำพี่น้อง
I'm sure you, you know her. I see her a couple of times. Yeah, she's really nice.
ว่าจะเฮ็ดปิ้งไก่
Put the cookies on.
ต้องไปเฮ็ดข้างนอกเนาะมันเย็นเว้ยหนาว ไปยืนย่างมันเย็นมือ
To see the look on Ken's face and Ember and see everyone shout surprise. It's gonna be so fun. Yeah, I know, right? I can't wait either. You can take a seat while we wait for him. Of course, of course. I'll just take a little so I can get that. Hi, Ryan. Oh, wow, look at all the snacks. Huh? Look at you. That's so cool. Like, best friend telepathy, am I right? Yeah, like, that's so cool. Friends always know what the other's gonna wear. It happened to me a few times.
เอาเกลือใส่อีกก็ได้นะถ้าใครขาด
I was like, no, it was just like, that's a coincidence. Blah, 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 blah.
Coming! They're coming! Everyone! Uh, turn the lights off! Okay, okay. Where do we hide? Uh, hide behind the table.
อืม
All right? Hide behind the table. Hide, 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 hide. Ryan, are you okay? You know, you know what? It's better to lie down on the floor.
มื้ออื่นวันศุกร์
Oh, oh, oh,
พรุ่งนี้เฟียดาอีหล่ะ
oh no, oh no. Uh, uh, I'm going to hide here, in the middle of the chair.
เอาโซดา
You sure? Yeah. I'm fine. I don't die over here.
อืม
Behind the glass panel. You guys can't see me, right? Nope.
ถั่วตก
Can't see a thing. Oh, they're coming. They're coming. Oh, oh no. Oh, oh no.
อืม
Ryan, I'm supposed to turn off the lights. Act like you're in the floor. I am the floor.
ไก่
No one can find me now. I am one with the floor.
สีสัน
The lights off.
อืม ฮ้อนอืม
Floor. You can't see me.
อืม
คือฝรั่งคนเดียวเลย
Oh my, what is here?
อืม ก็เอานี้ขยับออกไกลๆอืม
Hi, Teresa.
เวียกเซฟก่อน
อืม
โอ้ขอโทษ
I don't want to
อย่ายกนะอย่ายกทำไมอืม
Yeah, yeah, I'm fine.
อืม
ไปจ้ะ
I just find me, find me. Oh, the lights are on outside. Second. Oh, hi, Nikki. I was hiding behind the glass panel. How did you find me? Uh, Ryan, are you okay? Have you fallen?
อืม
Are you hurt?
ติดเสือ
No, I'm fine.
สูตรมันหยุด
I am one with the floor.
ติดเสือ
เอ้ย
Ryan, are you okay? Yes, I am
เป่าด้วยลูกร้อน
I'm okay. I'm hiding. Ryan, I can clearly see you. Uh, are you, are you alright?
อืม
Are you hurt? Should I call an ambulance? No, no, I'm fine. I'm fine. I'm fine.
อืม
Not in here. I'm just on the floor and
อืม อร่อยอยู่
the floor. Ryan, I, I found you. Please get out. Okay, fine. You found me. <laughs> All right. Uh, get up. Ooh, be careful with that fire. Don't hurt yourself. Where's Barbie? Barbie, are you okay? Did you fall? Aw, I thought you would find me. What? I guess the birthday surprise is a fail. Birthday surprise? Ryan! Oh, oops. Sorry. It's all right. <laughs> This is a surprise? Oh, you have a surprise for my birthday?
อืม
Thank you! Thank you, everyone! Barbie, can I help you?
น่าน่าจะเสร็จแล้ว
Uh, I'm fine. Oh, no, you people.
เสร็จแล้ว
Suspicious. Hi, Barbie!
อืม
อืม
ไม่ทาน
อื
แต่
I'm just gonna roll on out.
อืม
Oh no, I can't get up. There we go.
Mm.
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jen.
อืม
Happy birthday to you. Thank you. I'm so happy. Wow. All right, who's ready for birthday presents?
อืม
Birthday presents. Oh, I can't wait to see what they are. And mine is definitely gonna like because mine is so awesome and amazing.
อืม
Mine is two. Mine is three. Mine is four. Wow. So many. Oh, wow. I can see them. Yeah, that's one, two, three, four. Why is there
อืม
Don't
หมดค่ะ
I can't wait to see. I only got this beautiful thing. So that's the present I
อืม
So I'm going to sit down. All right, I want to go first with my amazing present, which is really, really nice, and you're gonna love it, and you're going to adore it, and you're gonna use it every day. Great! Thanks, Ryan.
ลูกสาวเพิ่น กิน
I'm gonna tell you
<laughs>
because I want to see your reaction.
ชอบกินไก่จ้ะ อืมกินน้ำลงไปที่ลูก ไอ
Ah! It fell.
เป็นหมาดข้อจ้ะ
Fragile, by the way. Fragile. Throw it again.
ดื่มน้ำ
Fell. Oh, okay, sorry. Fine.
Jag
ไม่แอตเสร็จแล้ว
Huh?
ก็กินเลยหนูอ่ะ อืม กิน
Ryan, you
ต้องกินซ่า
shouldn't have. What? You don't like it?
ๆอืม
It's that one teapot I've been wanting since I was five years old. You know I love tea.
อืมเคี้ยวดีๆอืม
Mm.
You're welcome. Purple. Mine too, dude.
มาจ้ะมา <laughs> มันไปล้างมือล้างปากนี่แหละกินเสร็จและจ้ารัตนากันเลย ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดิดนะจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ